ทีนี้คำว่าครูคำว่าครู ภาษา คนธรรมดาก็คือผู้สอนหนังสือ ผู้สอนหนังสือ ผู้สอนวิชาความรู้ เดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นลูกจ้างแล้วลูกจ้างสอนหนังสือหากินเงินเดือน ไม่น้อยเหมือนกัน เป็นผู้รับจ้างสอนหนังสือคือครู แต่ของเดิมแท้ๆของ คำโบราณแท้ๆคำว่าครูครูนี่ แปลว่าผู้เปิดประตู ผู้เปิดประตู คำว่าครูครูเนี่ยรากของศัพท์อันลึกซึ้งนี่เขาค้นพบกันใหม่ ว่าแปลว่าผู้เปิดประตู ก่อนนี้รู้กันเพียงว่าครูแปลว่าหนักหนัก ควรเคารพหรือควรหนักหนักมีพระคุณอันหนักอยู่เหนือลูกศิษย์ครูแปลว่าหนัก ทีนี้เกิดพบว่าคำว่าครูนี่รากศัพท์แปลว่าผู้เปิดประตู ไอ้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงในความมืดมันก็คอกขังขังคอกอยู่ในความมืด ครูเป็นผู้เปิดประตูให้ออกมาสู่ความสว่างคำว่าครูแปลว่าผู้เปิดประตู ทางจิตทางวิญญาณอย่างนี้ทั้งนั้นเลย พระพุทธเจ้าเป็นบรมครู ก็เปิดประตูสูงสุดทางจิตทางวิญญาณออกมาเสียจากอวิชชากิเลสตัณหา สู่แสงสว่างคือความดับทุกข์เป็นมรรคผลนิพพานเปิดประตูอย่างนี้เรียกว่าครูครู เป็นเกียรติยศสูงสุด เดี๋ยวนี้ ที่ใช้กันอยู่ในภาษาไทย เกือบไม่มีความหมายอะไรนะ มันกลายเป็นลูกจ้างสอนหนังสือหากินเลย แล้วครูบางคนนะ ไม่ชอบให้เรียกว่าครู อยากให้เรียกว่าอาจารย์อยากให้เรียกว่าอาจารย์อย่าเรียกกูว่าครูตามนักเรียกกูว่าอาจารย์ศาสตราจารย์เอง ไม่ชอบคำว่าครู แต่โดยเนื้อแท้คำว่าครูนั้นมันสูงสุด ของบรรดา บุคคล ผู้มีหน้าที่สั่งสอนหรือทำประโยชน์ เป็นผู้เปิดประตูในทางวิญญาณให้สัตว์ออกมาเสียจากคอก ในคอกนั่นมันมืด มันสกปรกมันเหม็น มัน ใจไม่สะดวกในคอก พอได้ออกมาจากคอกมันก็สบายที่โล่งที่แจ้งที่ อากาศดีสดใสสวยงาม จิตใจก็เป็นอย่างนั้นแหละ มันถูกขังอยู่ในคอกคืออวิชชา พอเปิดประตูออกมาเสียได้จากคอกของอวิชชามันก็ สบายอย่างนี้ ใครเปิดประตูนั่น คนนั้นเป็นครู ให้สัตว์ทั้งหลายออกมาเสียจากคอก จะเอามาใช้ในเรื่องต่ำๆก็ได้สอนหนังสือหนังหานี่ก็ออกมาจากคอกต่ำๆคอกน้อยๆคือความโง่เหมือนกัน แต่ตอนนี้ครูไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้น ครูทำหน้าที่เพื่อได้เงินเดือน แล้วก็ไปเข้าคอก เข้าคอกของครูที่ ไปกินเหล้าเมายาไปตามประสา ที่ครูเขาจะทำกันได้ในวันครู